แปดธรรมจักกับปวัฒนสูตรเอวามสุตังเอกังสมยังภควาภารานสิยังวิหารติอิสิปสะเนมิกตาเยตตตคโลภควาปัญจวัคปิเยปิคูอมันเตสิทเวเมภิเกเวอันตาปะพะเตนะนะเสวิตาพาโยจายังกามีสุกามะสุขันลิกานุโยโกหิโนขมโมโปตุจชนิโกนาฬโยอะ อัตตะสันนิโตโยจายังอัตตะิระมะทานุโยโคทุกโคอนาริโยอนัตตะสันนิโตเอเตเตภิกขเวปุโพอันเตอนุปคัมมะมัจฉิมาปฏิปทาตถาคตเณอภิสัมพุทากรยนะกรณีอสมายะปญญาสัมโพธายนิพพานายสังวตติอตมาจะสิกเวมัิมาปฏิปทาตถาคติสุทา ติกรนิยานะเกลนิอุปสมายญาปิญญาญาสัมโพธายานิพานายาสังวัตติอยัเมวะอโยอะตังคิโกมะโกไสยญาจิตังสมาสิติสมาสังกปะสมาวาจาสมากัมมันตุสมาอาชิวะสมาวายาโมสมาสติสมาสมาธิยังโคสาภิกเวะมาติมาปฏิปทาสัพพเตนะสัมพุทธาติกรนิยานะกะนิยุปสมายญาปิญญาญาสัมโพธายานิพานายาสังวัตติ ตังโคปนะปิกเวทุคังอริยสัจจังแกติปิทุข้าชราปิทุก้ามาระนันปิทุขั้งโซกับปะลิเทวะทุกขโทมานัตสุปายาสาปิทุคขาอปิเยหิสัมปายโยโคทุโคปิเยหิปายโยโคทุโคยัมปิชังนราปติตามปิทุขั้งสร้างกิตเตนะปัญจุปทานะขันธาตุก้าอิตังโคปณะปิกเวทุกขสมุทะโยอริยสัจ จังยายังตันห้าโปโนภาิกานันติราคะสหะคตาตัดตัดทาปิณตินีสัญญาทีทางกามตันห้าภวะตันห้าวิภวะตันห้าอิทังโคปนาพิกเวทุขะนิโรโธเอเริยสัจจังโยตัดซาเยวะตันหายะอสเสะพิราคะนิโรโธจาโคปติ นิสกโกมุติอนาโยอิทังโคปนาพิกเวทุกันิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอาเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคไสยอาทิธังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชิวสัมมาวายามสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมพิกเวปุเพอนันสตีสุธรมเมสุ อยากคุงอุตตปาทิ่ยานังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิจาอุตตปาทิอารมโกอุตตปาทิตังโกปนิตังทุกคังอริยสัจจังปรินญาันติเมพิกเวปุเปอนุนุสเตสุธรรมเมสุจักคุ้งอุตปาทิ่ยานังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิจาอุต ตปาติอาโลโกตปาทิทังโกปนิทังทุกคังอริยสัจจังปอรินญาตันติเมผิกะเวปุเพอนันุสเตสุทัมเมสุจักขงอุตปาทิญาณังอุตปาติปัญญาอุตปาติวิชฌะตปาติอาโลโกตปาทิทังทุกขสมุทะโยอริยสัจจังติเมผิกะเวปุเพอนันุสเตสุทัมเมสุจักขงอุตปาทิญาณังอุตปาติปัญญาอุตปาติวิชฌะตปาติอาโลโกตปาทิทังโกปนิทังทุกปสมุทะโยอริยสัจจัง ป่หาตะพันติเมฟิกเวปูเปอนัณโสเตสุทัมเมสุจักพุงอุตปาติญาณ์นั้อุตปาติปัญญาอุตปาติวิชาอุตปาติอารมโกตัตปาติตังโคปนิตังทุกขสมุทะโยอริยสัจตังปะหินานติเมฟิกเวปูเปอนัณโสเตสุทัมเมสุจักพุงอุตปาติญาณั้อุตปาติปัญญาอุตปาติวิชาอุตปาติอารมโกอุตปา ตที่ทังทุกข์นิโรธอริยสัจจันติเมธิกเวปุเพานังนุสเตสุธรรมเมสุจักขุลงุตตปาทิยานังุตตปาจิปัญญาอุตตปาทิวิจาอุตตปาทิอารุโกตปาทิตังโคปนิทังทุกข์นิโรธอริยสัจจังสัจจิกต พันติมีพิกเวผูเพอนันุเตสูตัมเมสุจักขุงอุตปาทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอารโกอุตปาทิตังโกปาณิทังทุกขนิโรธอริยสัจจังสัจิกตันติมีพิกเวผูเพอนันุเตสูตัมเมสุจักขุงอุตปาทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอารโกอุตปาทิอีตังทุกขนิโรธักามินีปฏิปทาอริยสัจ จันติเมธีพิกเวผูเปอนันตเติสุธรรมเมสุจักขุงอุตปาธิยาณอุตปาธิปัญญาอุตปาธิวิชาอุตปาธิอารมโกอุตปาธิตังโกปนิทังทุกข์นิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังเวภาเวตพันติเมธีพิกเวผูเปอนันตเติสุธรรมเมสุจักขุงอุตปาธิยาณอุตปาธิปัญญาอุตปาธิวิชาอุตปาธิอารมโกอุตปาธิตังโกปนิทังทุกข์นิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาวิตันติเมพีขเวปูเพอนันุสตสุธรรมเมสุจักพงุตปาทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิจาอุตปาทิอารโกอุตปาทิยาวกีวันจัมเมผีขเวอเมสุจัตูสูอริยสัจเจสุเอวันติปาริวัดทางทวาทัากาลังยธาปูตังยานตาสนังนาสุวิสุตทางอหสีเนวตาวาหังสีขเวเทวเกโลเกสุมาโลเก सुब्रह्म के सना ब्राह्मणि या पशाया सुथवा मनुष्य मुतला समोतिशुत प्रत्यासि तो मे भी कवे मे सुच सत्येशवातः स्वीता अथि कवे तेलेशमकेश् के मना ब्राह्मणि या पशाया सुख मनुष्य นุตตะรงสมมาสัมโวติงสิสัมปโตปจัญญาวจิงญาณจักปะนะเมทัสสนังจิปาธิอากุปปะเมวิมุติอยะมันติมาชาตินาติธานิปุนภะวติอิทัมวโจจะปะภาวะอัตมะนาปัญจวคิยาภีคู่ปะกวาโตพาสิตังอภินันตุงอมิสมอมัตสมินจะกปะนาเวยากะ พระน Saint ัเสมิงพินพันยมาเนอยยสมมาโตโคนทันยัสวิระชางวีตมะรังธรรมจักกุงอุตปาทิยังกินจิสมุทายะธรรมังสัตสพันตังนิโรธะธรรมันติประวัติเตจะปะกวาตาธรรมะจักเกภุมมาติ วาสตมนุสามีสูงเอตัมภระกวตาภารานสิยังอิสิปตะเมมิกาาเยอนุตะลังธรรมะจักกังปวัตตังอาปติวัติยังสมณีนวาพรามณีนวาเทวีนวามารีนวาพรมุนาวาเกนจิวะโลกสุมินตี ุมานังเทวานังสันตังสุตวะจตุมหาราชิกาเทวสัตตมนุสสาเวสูงจตุมหาราชิกานังเทวานังสันตังสุตตวะ tings dewasata menutsa Wisung tawa tingsan tingsa, nang tewa na Senangwa Yama wisata Mentsa wesung Yamanang tewa nang Senangtewa tusita tewasata menutsa wesung Dus na tewa nang Senang Suutawa ni manalak ตีเทวาสัตมนุสสาเวสุ้นิมานารตินังเทวานังสันตังสตวะประนิมิตวะสวัตตีเทวาสัตมนุสสาเวสุประนิมิตตวะสวัตตินังเทวาสัตตังสุตวะปัมมะกายิกาเทวาสัตมนุสสาเวสุง อิตัมภะวตาภารานสิยังอิสิปัเตเนมิกตาเยอนุตตะลังธรรมมาจากังปวัติตังอัปปัติวัติยังสมเนนาวะปัมณีนาวะเทเวนาวะมารีนาวะพระมุนาวะเกนะจิวะโรกัมมินติติหัปตินะคะเนนะเตนะมโเตนะยาวะปรมรุกาสะโตอาปุขัดขัจจิ อายัญจะทัสสะสาหัสสีโลกาธาตุสังกรรมปิสัมปะกรรมปิสัมปะเวทีอปมาโนโอราโลุปโสโรเกปาตุระหูเสียติกรมเมวเทวานังเทวานุภาวังอัตโขปตะวาอุทานังอุทานสีัญญาสีวะตโปโคณทันโยัญญาสีวะตโป ကောဏ္ဍညူတိအိတိဟံအယဿမတောကောဏ္ဍညဿအညာကောဏ္ဍညတဝေဝနာမဟူစီဟိတေ